เริ่มต้นดี มีชัยไปกว่าครึ่ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง ใครๆ ก็อยากมีชีวิตที่ดี และประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ คงไม่มีใครอยากเห็นชีวิตของตัวเองย่ำอยู่ที่เดิมและไม่มีการพัฒนา เพราะมันขัดกับธรรมชาติของคนเรา คนเราทุกคนเกิดมาเพื่อวิวัฒน์และเติบโต แล้วคุณรู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของการประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น ไม่ได้ซับซ้อนหรือยุ่งยากอย่างที่คุณคิดเลย เพราะการที่คนเราจะทำอะไรสำเร็จนั้น มันเริ่มจากจุดเล็กๆ นั่นก็คือการที่คุณมีความสุขกับชีวิต การที่คุณทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง โดยการเลือกและควบคุมชีวิตของตัวเอง การที่คุณสามารถควบคุมตัวเองและเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ และสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณไม่ออกนอกเส้นทางที่คุณวางไว้ นั่นก็คือการมีเป้าหมายในชีวิต คุณต้องปักหมุดให้ชีวิตของตัวเองว่าคุณจะเดินไปทางไหน แล้วทางที่คุณจะไป คุณกำหนดทิศทางได้หรือเปล่า เหมือนเวลาที่คุณขับรถ คุณจะมีเป้าหมายเสมอ ว่าจุดหมายปลายทางของคุณอยู่ที่ไหน แม้ว่าคุณจะหลงทาง สุดท้ายคุณก็ต้องไปถึงจุดหมายอยู่ดี และการที่คุณสามารถควบคุมพวงมาลัยของรถได้ มันก็เหมือนกับการที่คุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ มันจะทำให้คุณรู้สึกมีอำนาจ มีความเชื่อมั่น และนั่นมันจะทำให้คุณมองโลกในแง่ดี และคิดบวกได้ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่า ยังไงยังไง คุณก็ไปถึงจุดหมายแน่นอน อย่าลืมนะคะว่า พื้นฐานของการมีชีวิตของคนเราก็คือการมีความสุข มันเป็นธรรมชาติของชีวิต เพราะไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายสูงแค่ไหน มีชีวิตที่วุ่นวายอย่างไร หรือประสบความสำเร็จมากแค่ไหน สุดท้ายสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือ การมีความสุข ความสุขที่จะทำให้คุณขยายสิ่งดีๆสู่โลกนี้ แล้วมันจะทำให้คุณเติบโต ดังนั้น ก้าวแรกที่ชีวิตของคุณจะเดินไปให้ถึงจุดหมาย นั่นก็คือการมีความรู้สึกดีๆ และมีความสุขในทุกๆวัน วันนี้หาให้เจอนะคะ ว่าความสุขของคุณคืออะไร โดยไม่ต้องสนใจลมปากของใคร แต่จงสนใจความต้องการของตัวเองก็พอ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ